ความคืบหน้ากู้รถจากอุบัติเหตุจมน้ำในแม่น้ำแควน้อยขึ้นมาได้สำเร็จแล้วจากเหตุการณ์เมื่อวันที่ 28 เมษายน 2567 เวลา 17:20 น.มูลนิธิกู้ภัยกาญจนบุรีเขตทองผาภูมิพร้อมด้วย รถน.เขตรถยก หน่วยอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยแห่งประเทศไทยร่วมปฏิบัติหน้าที่ให้การช่วยเหลือกรณีรถยนต์ประชาชนจมน้ำจำนวน 2 คันภายในแม่น้ำแควน้อยบริเวณใต้สะพานปรังกาสีตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิกาญจนบุรีที่เกิดเหตุสามารถให้การช่วยเหลือลากรถขึ้นมาได้1คันส่วนอีก1คันยังไม่สามารถดึงขึ้นมาได้เนื่องจากระดับน้ำสูงขึ้นเรื่อยๆมีการประสานไปยังเขื่อนวชิราลงกรณ์เพื่อทำการปิดน้ำเนื่องจากกระแสน้ำไหลแรงและทำให้รถจมไปทั้งคันซึ่งกรณีการเปิดปิดน้ำของเขื่อนวชิราลงกรณ์จะเปิดปิดเป็นเวลาแต่เนื่องจากประชาชนลงไปล้างรถในช่วงเวลาน้ำกำลังขึ้นจึงทำให้เกิดอุบัติเหตุดังกล่าวจึงประชาสัมพันธ์กรณีท่านที่จะนำรถลงไปเนื่องจากรับแจ้งจากผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไม่อนุญาตให้นำรถลงไปและมีป้ายติดประกาศแน่ชัดเอาไว้แล้วหากใครฝ่าฝืนจะถูกปรับเวลา 23:55 น.กรณีกู้รถที่จมอยู่ในแม่น้ำแควน้อยบริเวณท่าน้ำปรางกาสียังไม่สามารถกู้ได้เนื่องจากเขื่อนได้ทำการปล่อยน้ำตามที่ได้ประชุมวางแผนจึงยกเลิกภารกิจในค่ำคืนนี้แล้วจะทำการค้นหาและเก็บกู้ในวันพรุ่งนี้ต่อไปและเมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 29 เมษายนมูลนิธิกู้ภัยกาญจนบุรีเขตทองผาภูมิพร้อมหน่วยอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยแห่งประเทศไทยอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยแห่งประเทศไทยทน 34-00 ฐานบุญวิภาจุดทองผาภูมิได้ดำเนินการกู้รถที่ประสบอุบัติเหตุจมน้ำเมื่อวันที่ 28 เมษายนได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยโดยได้รับการสนับสนุนรถยกจากรองประธานมูลนิธิกู้ภัยกาญจนบุรีในการดำเนินการภารกิจในครั้งนี้และเสร็จสิ้นไปด้วยดีการปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ไม่มีอาสาสมัครได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด